สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่อง FEELFERN Channel นะคะ วันนี้กลับมากับ REACTION Cover เพลงนะคะ DMD Cover นั่นเองนะคะ วันนี้ DMD Cover ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละจากหน้าปกนะคะ ว่าเราจะมา React เพลงอะไร นั่นก็คือเพลงเพื่อนสัมพันธ์นั่นเอง Cover โดย Net แล้วก็เจมนะคะทุกคน แต่ว่าแบบจะเพราะขนาดไหน มันจะแบบ เฮ้ยจะเป็นยังไง อันนี้น่าจะมาแนวแบบว่าเศร้าๆหรือเปล่า ใช่ไหม ไปดูกันเลยค่ะ วู้เพลงมันเศร้าแต่ว่าเราหยุดยิ้มไม่ได้ทุกคน
แค่เพื่อนสัมพันธ์ที่มันจะสำคัญแค่ตอนเธอเหงาเป็นแค่ตัวสำรองที่แทนเขาเราแค่มี
เพราะนะ
อะไร กันแต่มันไม่ได้แปลว่าเราเป็นอะไร
ดูเงาดิสวยมาก
กัน yeah yeah ที่เธอต้องการฉันคงทำให้เธอไม่ได้อีกแล้ว
วู้
เพราะความต้องการเปลี่ยนเป็นความคาดหวังให้เธอไปแล้ว
อุ้ย
เธอยังพบกันยังมีความสัมพันธ์ซ้ำๆอย่างนี
อุ้ยดีมากมุมนี้ดีมาก
้ ใครเป็นคนที่รู้สึกก่อนก็คงต้องแพ้อยู่ดี
ทุกคนแป๊บนึง เจมส์ร้องเพลงเพราะมาก เราไม่ค่อยได้ได้ยินเสียงเจมส์ร้องเพลงเท่าไหร่เลยอะทุกคน จะมี cover แบบว่าก่อนก่อนหน้านี้ที่เคยฟังใช่ปะ แล้วก็ในแบบว่า DMD Concert หรือว่าแบบ แบบนิดๆหน่อยๆอะแต่ไม่ค่อยได้ยินนะไม่ค่อยได้ยินเสียงเจมส์เพราะชอบ
เธอมีเขาก็ลืมฉัน ฉันโอเคไหม ไม่สำคัญ แค่วันพรุ่งนี้ไม่มีเธอ ฉันจะลองฟื้น ไม่คิดมัน เขาจะใครยังไงมันก็ไม่ใช่อยู่ดี
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
คนที่เธอต้องการนั้นไม่ใช่ฉันคนนี้
เฮ้ยถามหน่อยว่าเขาเดบิวต์มาเป็นนักแสดงหรือว่าเดบิวต์มาเป็นนักร้องเอาเดเดเอาเดเดเฮ้ยจริงๆค่ายนี้คือร้องเพลงได้ทุกคน แล้วคือเต้นก็คือเลิศ แต่ทุกคนแบบว่าเดบิวต์มาเป็นนักแสดงถูกปะเฮ้ยที่เขาบอกว่าเขาเคยจะทำบอยแบนด์อะคือมันมันได้นะทุกคนมันได้หรือว่ามันได้
เพื่อนสัมพันธ์ที่มันจะสำคัญแค่ตอนเธอเหงาเป็นแค่ตัวสำรองที่แทนเขาเราแค่มี อะไรกัน
อุ้ย
แต่มันไม่ได้แปลว่าเราเป็นอะไรกัน Yeah.
เฮ้ยเพิ่งได้ยินแบบเพิ่งเพิ่งตั้งใจฟังเนื้อเพลงชัดๆเมื่อกี้ ก็คือแบบน่าจะเลือกเพลงนี้มาเพราะว่ามันมีความเชื่อมโยงกับซีรีส์ที่เขากำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้ทุกคนอย่าเล่นกับอานนท์ เราแค่มีอะไรกันแต่ไม่ได้แปลว่าเราเป็นอะไรกันอย่างนั้นทุกคน
Yeah ตอนที่เธอนั้นจูบฉันถามตัวเองบ้างไหมว่าต้องการกันหรือแค่เหงา Yeah มันจะเป็นไปได้ไหมที่ฉันจะเป็นคนที่เธอนั้นนึกถึงก่อนเขา
อุ้ย
Yeah
ทำไมเพราะจัง
I just can't get over you. I'm just someone you will never choose. Love has been long overdue. Your eyes told me that we never could. Yeah. ถ้าเธอมีเขาก็ลืมฉัน ฉันโอเคไหม มันไม่สำคัญแค่วันพรุ่งนี้ไม่มีเธอ
อ๋อ
ฉันจะลองฝืนไม่คิดมาก คนที่เคยยังไงมันก็ไม่ใช่อยู่ดี คนที่เธอต้องการนั้นไม่ใช่ฉันคนนี้
ดีอ่ะ เจมส์แบบ
แค่เพื่อนสัม
ดีมากอุ้ยดีมาก
พันธ์ ที่มันจะสำคัญแค่ตอนเธอเหงา เป็นแค่ตัวสำรองที่แทนเขาเราแค่มีอะไรกัน
อุ้ย
แต่มันไม่ได้แปลว่าเราเป็นอะไรกันแค่เพื่อนสัมพั
อุ้ย
นธ์
อุ้ยดีมาก
ที่มันจะสำคัญแค่ตอนเธอเหงา เป็นแค่ตัวสำรองที่แทนเขาเราแค่มีอะไร กัน แต่มันไม่ได้แปลว่าเราเป็นอะไรกัน Yeah yeah.
โอ้ my god ฉันต้องร้องไห้ไหมโอ้ย อุ้ยดีมากคุณพระ ทุกคน เกินไปไหม หอยอดีเดย์หอยอดีเดย์ มันดีมากเลยนะเนี่ย หุย แล้วพอเรายิ่งฟังเพลงนี้อ่ะยิ่งฟัง cover เนี่ยทุกคน ยิ่ง อยากดูซีรีส์เข้าไปอีกค่ะ คือแบบ เฮ้ยแบบมันมันได้เลยนี่มันได้เลยมันดีเลยมันดีเลยเฮ้ย มันเพราะมากเลยนะเนี่ยเสียงของสองคนคือเขาเข้ากันเข้ากันดีมากเลยนะเฮ้ย เกินคาดทุกคนคือแบบเกินคาดมากเลยอะ แล้วก็แบบ feel ในแบบว่า เอ็ม วี แบบ mood ต่างๆแล้วคือเจมมาทุกคน เจมใส่ชุดนี้แต่งตัวแบบนี้ผมแบบนี้มุมนี้คือแบบ สง่างามงดงามทุกคน อยากจะให้มีเสียงสวรรค์ขึ้นมา ดี เอาเป็นว่าเราชอบ ทุกคนถ้าใครชอบนะคะ ก็ปั่นวิวกันได้นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นใส่ลิงก์เอาไว้ให้นะคะ cover นะคะ เพลงเพื่อนสัมพันธ์ by NetJames นะคะ ใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง ไปดูได้นะคะ ดูวนๆได้ทุกคน เพราะมากเลย ประทับใจมากเลยอะเนี่ย เดี๋ยวเราว่า คือเอาจริงๆนะ ดูมันดิทำ cover หรือทำเพลงอะไรออกมา เราคือจะต้องเอาเพลงนั้นมาใส่ใน playlist แล้วแบบว่าฟังวนตลอดทุกคน คือมันดีจริง มันดีจริง เอาดีๆ ไม่ได้อวย แล้วก็เราชอบความที่เขาอะเลือกเพลงนี้มา อย่างที่เราบอกว่าแบบยิ่งฟังเพลงนี้แล้วก็ยิ่งดูแบบ cover เนี้ย แล้วก็ยิ่งทำให้เราอยากดูซีรีส์เข้าไปอีกอะไม่แน่ใจว่าตอนนี้ถ่ายถึงคิวไหนแล้ว แต่ว่าเหมือนแบบว่า เขาน่าจะกำลังทำงานกันอย่างหนักหน่วงนะทุกคน เออ ก็รอติดตามนะคะ ซีรีส์นะคะ อย่าเล่นกับอานนท์ใช่ไหม แล้วก็ระหว่างที่เรารอเขาถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย จริงๆตอนนี้เนี่ย เน็ตกับเจมกำลังจะมีผลงานอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ที่ น่าจะ on ใน วี ที วี นะคะ ชื่อว่าเซียนสับหลาง ก็ยังไงทุกคนไปติดตามกันได้นะ น่าจะใกล้ๆ on air แล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะทุกคน เป็นซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องที่น่าดูเหมือนกัน ระหว่างรออานนท์ก็ดูเรื่องนี้กันไปก่อนเนาะ แล้วก็ฟังเพลงนี้วนกันไปก่อนได้นะคะทุกคน สำหรับ reaction นี้ถ้าเกิดใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ reaction หน้า สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปฟังเพลงอีกนะคะ บ๊ายบาย